เปิดแล้วก็ฝึกไว้เดี๋ยวมาตื่นเช้าปุ๊บปั๊บเดี๋ยวมันเหนื่อย ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาตื่นเช้าแล้วเนี่ย 7 โมง ผิวสวยใช่ไหม ไปเที่ยวนี้ก็ได้นอนในกงสุลเลยสถานทูตไทยในซาอุดีอาระเบีย เดี๋ยวมีอะไรในดีๆในซาอุจะส่งจะบอกมานะ อยากไปประเทศซาอุดีอาระเบียโอ้โหแต่แบบ ฉันเห็นตึกแล้วฉันกลัวมากเลยอะ จริงฉันเห็นตึกแล้วฉันกลัว เพราะว่า ฉันยังอยากไปเที่ยวแบบอะไรที่เป็นต่างจังหวัดอยู่อะ พี่โอ้ พี่แตนเอาอะไรมาฝากหมี แตนเอาอะไรมาฝากของฝากแตน ที่ซื้อเอาอะไรมาฝาก เห็นแตนซื้อของเยอะเยอะโอ้โหซื้อเยอะ ลูกทำงานหนักแต่ไม่ค่อยเก็บเงินบอกก็ไม่ฟังจัดระเบียบให้ชีวิตเขา ไม่ ให้เขามาดูฉันทุกวันเนี่ย ทำงานหนักแล้วไม่เก็บเงินน่ะสู้คนทำงานน้อยแต่ใครสู้คนทำงานได้เงินน้อยแต่เก็บเงินไม่ได้นะ ถ้าทำงานเยอะแล้วก็ไม่ใช้แล้วก็เก็บเงินไม่เก็บเงินนี่ลำบากชีวิตอ่ะ เขาจะไม่ค่อยรู้ โอ้ย เด็กรุ่นนี้มัน เด็กสมัยเนี้ยมันก็จะเจอแต่ความเจริญความฟุ้งเฟ้อแล้วมันก็ไปเสพติดตรงนั้นไง จริงๆชีวิตมนุษย์เนี่ย มันต้องหาความสุขจากธรรมชาติที่แท้จริงจากร่างกายจากจิตใจ หรือผิดที่หนูตามใจแต่แรกใช่ลูกใช่ใช่หนูตามใจนั่นน่ะผิดตรงนั้นน่ะ ปล่อยเขาตามใจเขาอะไรเงี้ย เด็กบางคนตามใจเขาแล้วก็ปล่อยให้เขามีความคิดความทะเยอทะยานแล้วก็ความฝันที่ได้ลงมือทำอ่ะ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เด็กเนี่ยเมื่อวานนี้เพิ่งฟังมีผู้ชายคนหนึ่งชีวิตพังพินาศเพราะเล่นเกมมา14 ปี เล่นเกมมา14 ปีชีวิตพังเลย ไม่ทำอะไรเลยเล่นเกมอย่างเดียว แล้วเวลาที่ มันหมดไปไงเวลาชีวิตมนุษย์มันหมดไปเรื่อยๆ ค่อยๆบอกเขา อ๋อหนูกลัวหนูตายเลยเดี๋ยวลูกลำบากอ๋อถ้าอย่างนั้นไม่ต้องกลัวแล้วค่ะลิตเติ้ลบี ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะ ถึงตอนนั้นไม่ต้องกลัวหรอกค่ะก็เราพยายามตามให้มันดีที่สุดแล้วก็เธอจำฉันไว้นะว่ากรรมใครกรรมมัน ชีวิตใครชีวิตมันเธอ กรรมใครกรรมมันชีวิตใครชีวิตมัน อย่าไปกลัวถึงขั้นที่หลังจากที่เราไม่อยู่แล้ว แล้วก็ต้องไปกลัวอย่างนั้นไม่ต้องกลัวฉันไม่กลัวเลย ถ้าฉันไปแล้วเนี่ยทรัพย์สมบัติจะอยู่หรือไม่อยู่อ่ะ ก็ปล่อยเป็นเวรกรรมของเขาไม่ต้องเฮ้อสิเธอนี่เธอรู้ไหมว่าตอนเนี้ยลูกเธอทำงานหนักใช้เงินเยอะ แต่คนที่ลำบากคือเธอนะ คนที่ลำบากคือเธอนะเพราะว่า เขาทำแต่เธอเป็นคนแบบเหนื่อย แทนเธอบอกเขาค่อยๆบอกเขามันมีหาทางออกค่อยๆหาไม่เป็นไรหรอก ถ้าไม่อย่างนั้นนะเธอจะลำบาก มนุษย์ถึงเวลามันดิ้นรนเองพอถึงเวลานะ เธอก็ชวนเขาไปวัดทำบุญฟังพระอะไรต่ออะไรมั่ง จริงๆหรือว่าเปิดธรรมะ เปิดธรรมะเปิดการ เกิดแก่เจ็บตายให้เขาฟัง เขาจะได้รู้เวลาเกิดมาแก่ตัวแล้วจะต้องทำยังไงถ้าไม่มีเงินตอนแก่จะทำยังไง ให้เขาค่อยๆซึมซับไปให้เขาค่อยๆรู้ แล้วก็อยู่แบบ มีความสุขตามแบบฉบับของตัวเอง ไม่ต้องไปทุกข์กับเขาเยอะหรอกค่ะ เหมือนพี่อ้วนก็เมื่อก่อนนี้ก็ทุกข์เป็นทุกข์กับพี่น้องลูกหลานนะ แต่ปัจจุบันนี้ก็ปล่อยมือ ปัจจุบันเนี่ยปล่อยมือว่า ปล่อยมือว่าเขาจะเป็นยังไงก็ปล่อยมือ ประคับประคองถึงเวลากางร่มให้เขาเราก็กางดึงขึ้นมาเราก็ดึงแล้วก็ปล่อยมือ อิสริยาภรณ์เกิดประดิษฐ์คุณสวยขึ้นอีกนะคะคุณ สวยขึ้นเพราะไปดึงหน้ามาค่ะ แต่ถ้าเกิดสวยขึ้นวันนี้คือเมื่อวานย้อมผมค่ะย้อมคิ้ว เมื่อวานย้อมผมเสร็จไปย้อมคิ้วเอาวันเดียวจบ ก็มีเครียดก็กลัวไปหมดอ๋อเครียดเป็นธรรมดาเนี่ยเครียดแล้วก็ปล่อยวางเธอเชื่อฉันเครียดแล้วเราก็ปล่อยวางเครียดแล้วเราก็ปล่อยวาง รู้เท่าทันความทุกข์ ทุกข์มาเดี๋ยวมันก็หมดไป อ๋อไม่อยากไปเป็นภาระใคร อยากไปอยู่บ้านพักคนชราอ๋อฉันไม่คิดอย่างนั้นเลยเธอ ฉันคิดว่าอย่างนี้ค่ะแก่ตัวมาฉันก็เก็บตังค์เอาไว้ มีตังค์ขอให้มีตังค์เนี่ยลูกหลานไม่อยู่เอง จริงๆยิ่งใกล้ตายนี่มันยิ่งมารุมมาตุ้มอยู่กันเยอะมาทำความดีเอาหน้ากัน ใกล้ตายอ่ะ มันเป็นอย่างนี้แหละ เชื่อฉัน แล้วก็ฉันไม่เคยคิดนะว่าจะไปอยู่บ้านพักคนชราเพราะฉันเป็นคนแรด ฉันอยากกินอยากเที่ยวอยากไปนู่นไปนี่ ฉันไม่อยากไปอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นฉันต้องเก็บเงินไง มันต้องเก็บเงินไง ลูกหลานเวียนมาไม่อยู่ไม่ต้องกลัวหรอกเธอ คนมีเงินเนี่ย ลูกหลานมาเธอ บางทีไม่เคยมาดูแลพ่อแม่ แต่ถ้ามีเงินแล้วก็ใกล้จากไปมือเอ้ยมาเถอะคนนั้นก็รักคนนี้ก็รัก พอสิ้นใจนะเอารูปมาโพสต์ ทำอะไร ขอให้แม่ไปอยู่บนสวรรค์แม่ลงนรกตั้งแต่มึงไม่เคยมาดูดำดูดีแล้วจะขึ้นสวรรค์ได้ยังไง อีเพอ ไปเคาะลงทำกับข้าวอย่างดีอันนั้นไม่ได้อันนี้ไม่ต้องทำดีที่สุดแต่ตอนเขาอยู่นะครับไม่ได้แดกไม่ได้ทำให้ ไม่ได้ให้เงิน อีกคนพวกเนี้ยกูเกลียดเกลียด หนูไม่ได้รวยมากแค่ปานกลางไม่ต้อง ไม่ อยากให้ลูกเก็บเงินอ๋อ เธอสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเธอ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ชีวิตข้างหน้าไม่แน่นอนแต่ที่แน่นอนนะเราคือผู้ใหญ่ที่ต้องจากไปก่อนเขา ถ้าไม่แน่นอนก็ปล่อยมันเผชิญชีวิตเธอมันไม่ใช่ลูกหมา มันไม่ที่จะต้องจูงปอกคอมันไปตลอดชีวิตปล่อยมันเถอะมันโตขึ้นมามันอาจจะดีกว่าที่เราคิดก็ได้ มันอาจจะรวยกว่าเราก็ได้อย่าไปคิดเยอะ คิดเยอะตั้งแต่ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเป็นโรคประสาทเดี๋ยวไปฟังอาจารย์เบียร์ไป สังคมเป็นแบบพี่อ้วนพูดใช่ค่ะหนูใช่ค่ะ ไม่เอาค่ะชีวิตเอาความจริงค่ะ บางคนบอกรีบไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ฉันน่ะ อย่างเดียวที่ฉันทำไม่เคยขาดคือให้เงินแม่ฉันใช้ไม่ขาดมือ อยากกินปลาเค็มก็ได้กินปลาเค็มอยากกินอะไรก็ได้กิน แม่ฉันน่ะไม่เคยอดอยากนั่นแหละถ้าเกิดสมมุติว่าแม่ฉันจะจากไปนะฉันจะไม่เสียใจเพราะฉันทำหน้าที่ของลูกที่ดีที่สุดแล้ว เจอแม่ที่งานป่าหวานปีอ๋อหรอไม่เห็นเข้ามาทักเลยน้องแกะ น้องอะไรเนี่ย ไม่เห็นเดินเข้ามาทักเลยเจองานป่าวันน่ะ ดีมากเลยค่ะอ๋อดีหนูจริงๆตอนเตี่ยฉันจากไปอ่ะอ๋อละ ข้าวแกงอ๋อตอนเตี่ยฉันจากไปเธอรู้ไหมว่าฉันร้องไห้แป๊บเดียวนะ แล้วฉัน ก็สำนึกได้แบบอ๊บเราไม่ได้ทำอะไรไม่ดี ตอนที่เขาอยู่ เราดูแลให้เงินเขาทุกเดือนสมัยก่อนนะ30-40 ปีให้เงินเดือนละหมื่นละหมื่นมันเยอะมาก แล้วก็เราโจรเราต้องทำงาน ให้เงินเดือนละหมื่น ซื้อบ้านให้จากไปนะฉันร้องวันเดียวเหมือนกัน ไม่ได้ทำอะไรไม่ดีแล้วจะต้องเสียใจว่าเราทำอะไรไม่ดีกับเขาไม่ใช่ ไม่เห็นรับงานตามกับเวทีต่างๆมีค่ะอย่างวันนี้ก็มีวันที่17วันนี้ก็มีแต่ไม่ได้ไป คืออย่างนี้ เรื่องงานพวกเนี้ย ถ้าเขาจ้างมาจังหวัดที่เราว่างอ่ะเราก็ไปค่ะ สวัสดีน้องบัวน้องเบลวันนี้สวยกว่าทุกวัน วันนี้คิ้วไม่งอกไงผมไม่งอกไง คิ้วไม่งอกผมไม่งอก ก็ สวย เพิ่งโดนแฟนทำลายร่างกายเขาทำงานกับพี่โต้งด้วย บอกพี่โต้งสิคะ หรือถ้าเกิดทำลายร่างกายนี้ฉันเลิกเลยนะ ฉันสวนคืนแล้วฉันเลิกเลยนะ ถ้าทำลายร่างกายนี้ไม่ได้แล้ว ไม่เอาแล้วค่ะเลิกเลยค่ะ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ อ๋อเลิกแล้ว แจ้งความด้วยฉันบอกเลยใครเนี่ย คนที่ฉันรักเนี่ย คนที่ฉันรักเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า มองฉันด้วยสายตาที่ไม่ชอบอ่ะเธอรู้ไหมไม่ต้องทำลายร่างกายแค่มองฉันให้ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นตัวปัญหาฉันเป็นตัวรำคาญที่ฉันถอยออกมาเลยนะ ฉันถอยออกมาเลยนะเพราะว่า ฉันจะไม่ทนกับความที่ไม่ถูกรักกับคนที่เราเลือกที่จะรักเขา ถ้าฉันไม่ถูกรักกลับคืนฉันเลิกเลย ไม่เอาเธอฉันไม่ยอมเสียใจ เพราะว่าชีวิตเรามันมีสิทธิ์เลือกถ้าเกิดว่าเลือกอะไรที่มันดีสุดไม่ได้ ฉันก็ขอแบบอยู่ของฉันเงียบๆไม่ยุ่งกับคน ฉันเอางั้นเลยนะเธอไม่เอาอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้หัวใจเจ็บปวดฉันไม่เอาเลย จริงอะไรก็แล้วแต่ ที่อะไรก็แล้วแต่นะที่เราจะต้องอดทนน่ะ ฉันจะไม่ทน ฉันจะอยู่คนเนี่ยฉันจะอยู่กับคนฉันจะคบกับใครฉันจะต้องเอาที่ฉันยอมรับในตัวตนเขาได้เขาก็ยอมรับตัวตนเราได้ เราต้องยอมรับเขาได้ในสิ่งที่เขาเป็นแต่วันไหนถ้าเรารู้สึกว่าเรารับไม่ได้ เราจำเป็นที่จะต้องทนฉันจะมี ขีดของการทนเลย อันนี้ทนทนแค่นี้แค่นี้ทนไม่ไหวเราถอย สวัสดีทุกคนค่ะ ทนไม่ไหวเราก็ถอย มันยังไงล่ะเราก็ต้องรักตัวเราเองอะรักความรู้สึกแล้วก็ให้เกียรติกับหัวใจตัวเองอะ ถ้าเรามัวแต่ไป อดทนกับสิ่งที่ เราไม่ชอบ หรือว่าอดทนในการถูกทำร้ายด้วยคำพูดแล้วก็สายตานี้เราก็ไม่เอานะถอยเลย เพราะมนุษย์เกิดมาจากแม่เราก็มาคนเดียวตายเราก็ตายคนเดียวอะเราจะไปยุ่งอะไรกับ ชีวิตคนอื่นเขาล่ะ ผัวเมียนี่เลิกกันก็เป็นคนอื่นนะเธอ เราต้องทนทำไมนะก็ใช่สิก็ไม่ต้องทนทำไมอะ คือการทนนะคือการดูถูกแล้วก็เหยียดหยามตัวเองฉันไม่เอาอะ โอ้ยขอบคุณดอกไม้นะคะพีรพันธ์ พีรพล สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดีคุณแม่นาสะเชื่อไหมตาฉันก็เบลอไม่ค่อยเห็นความ ใสของตัวเองเท่าไหร่ จริงอะไรที่จะจำเป็นที่จะต้องอดทนนะรู้ไหมว่า บางอย่างมันก็จำเป็นเช่น ทำงานเนี่ยหน้าที่การงานที่มันเหน็ดเหนื่อยเนี่ยเราก็อดทน ถูกไหมการเก็บเงินการอดออมเนี่ย การทำงานกับคน กับคนผู้ร่วมงานที่ งี่เง่าอย่างเงี้ยบางทีเราก็อดทนแล้วก็ปล่อยวางตรงนั้นแล้วก็ ถอยแล้วก็ตอนเลิกงานก็ถอยออกมา อย่างนั้นน่ะมันจำเป็นที่จะต้องอดทนแต่ว่าอดทนกับคู่อดทนกับความรักอย่างเงี้ยไม่ทน ผู้หญิงก็ไม่ต้องทนผู้ชายก็ไม่ต้องทนถ้าผู้หญิงไม่ดีเราก็ถอย ถ้าผู้ชายไม่ดีเราก็คิดว่าการ ไม่มันต้องคิดมันเป็นเรื่องความอดทนเนี่ยกับการรับได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่พออยู่ด้วยกันเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาจะรู้เองว่านี่คือการอดทนนี่คือการยอมรับได้เขาจะรู้กันเองมันไม่มีใครสามารถไปตัดสินชีวิตคู่ใครได้ จริงๆบางทีเนี่ยเขาไม่ได้มาทำอะไรให้แต่ว่าเขามองแบบไม่รักเขามองแบบรำคาญน่ะ อันเนี้ยมันก็ต้องไปแยกว่าเรา มันเป็นตลอดเวลาไหมหรือทำอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นความหงุดหงิดของเขาตลอดเวลาอย่างเงี้ย แล้วมันอย่างนี้ไม่ทนนะถ้าคนรักน่ะมันจะมีการให้อภัยกัน คนรักเนี่ย มันจะให้อภัย มันไม่ต้องอดทน แต่ถ้าคนไม่รักเนี่ย มันก็จะต้องอดทนน่ะเห็นหน้าก็ไม่ชอบแล้วเงี้ยไม่เอายังไงก็ไม่เอา แล้วจำไว้เลยนะอะไรก็แล้วแต่นะอย่าไปอยากมีผัวมีเมียอยากมีคู่ จนกระทั่งลืมข้อบกพร่องของอีกฝ่ายหนึ่งที่เราจะต้องมาแบกรับความอดทนแล้วสักวันหนึ่งเนี่ย สักวันหนึ่งเนี่ยไอ้การที่เราอยากมีเนี่ยมันก็จะมาบอกว่าเรา ไม่ควรมีเลยอยู่คนเดียวดีกว่าอะไรเงี้ยหลายคนก็จะเป็นแบบนี้ คนก็จะต้องแบบว่าเฮ้ยมันจะต้อง คิดก่อนไหมก่อนที่จะถลำลงไปขนาดนั้นน่ะสังคมอะผู้หญิงมันเสียเปรียบอยู่แล้วถึงแม้ว่าณตอนนี้มันจะเป็น เท้าช้างที่เดินคู่กันไม่มีใครล้ำหน้าใครอะไรเงี้ย พอถึงเวลาจริงๆอะสังคมก็ว่าผู้หญิงอีกคนนี้เคยมีผัวมาแล้วเคยเลิกกันมาแล้วมีผัวมาแล้วสองคนอย่างเงี้ย มันก็ตราอย่างนี้ทั้งๆที่บางทีผู้ชายก็เลวกว่ามีหลายคนมากกว่าผู้หญิงอีกแต่เขาก็ไม่ด่าผู้ชายไง เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็จำเป็นที่จะต้องคิดมาก สวัสดีค่ะบัฟฟี่จริงๆมากๆเลยแม่ก็มันคือเรื่องจริงอะหนู อย่าไปอยากมีแล้วก็เรื่องความรักเนี่ย ถึงเวลาเนี่ย เขาจะจัดสรรมาให้เอง ใช้ครีมรีเทิร์นกระปุกทองกับครีมปลาดาวค่ะของแม่อ้วนค่ะที่ทำขายค่ะอยู่ใน TikTok return_official ค่ะ เข้าไปดูได้เลยมีปักตะกร้าไว้ TikTok อีกบัญชีหนึ่งค่ะ เธอรู้ไหมว่าหลายคนเกิดมาเนี่ยต้องมีแต่ความอดทนไม่มีความสุขเลย จริงๆบางคนไม่มีความสุขในการอดทนเลยทำไมจะต้องอดทนชีวิตทำไมจะต้องอดทนในสิ่งที่เราไม่ได้เป็นคนทำผิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าทำผิดก็ต้องทนนะ แต่ทีนี้การที่เราบางทีเราจะไปว่าคนว่าเขาทำผิดมากกว่าเราอะไรเงี้ย เราก็ต้องดูตัวเองก่อนว่า เราไปทำอะไรไม่ดีกับคนอื่นเขามั่งหรือเปล่า เธอรู้ไหมฉันนะถ้าฉันรู้ว่าฉันน่ะเป็นภาระกับคนหรือว่าทำให้คนรู้สึกไม่ดีฉันถอยเลยนะไม่ต้องรอให้เขาเลิกคบฉันถอยตัวเองออกมาเลย ถอยเลยค่ะฉันถอย อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าจุดยืนของเราเนี่ยไปทำร้ายคนอื่นหรือว่าเห็นหน้าเราหรือเราพูดอะไรเขาไม่สบายใจเราถอยเลย ถอยตัวเองออกมาเลยเพราะว่าเราไม่ดีถอยเลย ดีกว่า สวัสดีทุกคนนะคะ เนาะ ทุกวันเนี่ยนะทุกวันเนี่ย มันอยู่ที่ความสุขจริงๆนะเธอบนโลกใบเนี้ย หนูควรทำแบบนั้นอ๋อ จริงๆอะไรถ้าไม่อะไรที่คิดว่าเราดีไม่พอสำหรับเขาอะเราถอยเลยเพราะอยู่ไปมันก็ยุ่งคบไปมันก็เราไปทำร้ายเขาหรือเปล่า สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจเขาหรือเปล่าถอยเลิกคบออกมาเลย เรานี่แหละเลิกคบออกมาเลยเพราะเราไม่ดี ใช่ไหมล่ะ แล้วบนโลกใบนี้อะไรมันก็เป็นความสุข อะไรมันก็เป็นความสุขได้ถ้าเราพอใจในจุดที่เรามี เพื่อนบางคนหนูสงสารเขานะ สงสารกรรมของเขาแต่อย่าเข้าไปยุ่งเยอะ พูดจาปลอบใจได้อย่าไปแนะนำชีวิตเขาถ้าเกิดว่าเรื่องชีวิตคู่นี้แนะนำไม่ได้เพราะว่า มีหลายคู่เห็นไหมทั้งในและนอกวงการบันเทิงก็คือ ไปยุ่งมากคนไปเขียนสุดท้ายเลยก็กินอาหารหมาหอนเลยนะคะ เขากลับไปดีกันค่ะมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ค่ะ ปล่อยวาง ทุกๆความสัมพันธ์พูดถูกหนู ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยู่กับใครแล้วเนี่ยเขามีความสุขเรามีความสุข happy together เรามีความสุขด้วยกันแต่ว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มีความสุขหรือจำเป็นที่จะต้องทน ถอยเลยลูกไม่วันนี้ก็วันหลังก็ต้องถอยถอยวันนี้มันจบแล้วก็มันเจ็บน้อย แล้วมันก็จะไม่เกลียดกันแต่ถ้าเกิดว่าไปคบกันไปนานๆเราไปนานๆถึงถอยเนี่ยเราจะกลายเป็นคนเกลียดกันโดยเราไม่รู้ว่าใครผิดใครถูก ถอยเถอะถอยก็ไม่แพ้ ใช่ไหมล่ะ เราถอยแล้วก็ไม่ได้แพ้ ทุกวันเนี้ยนะชีวิตเนี่ยมวลความสุขของคนเนี่ย มันเกิดจากกิเลส มันเกิดจากความอยากได้อยากได้นั่นอยากได้นี่อยากมีนั่นอยากมีนี่ เจอตัวจริงที่บำรุงราษฎร์ออร่ามากสวยกว่าในกล้องโอ้โหขอบคุณนะคะน้องโอเค น้องเอกทำไมไม่ทักกันล่ะ ทักกันได้นะเวลาเจอ พาไปดูผีหน่อยครับ ไม่ต้องพาไปหรอกหยิบกระจกขึ้นมา หยิบกระจกขึ้นมาเห็นเลย ทุกคนต้องไปเป็นผีหมดค่ะรวมทั้งตัวคุณตัวฉันด้วย หยิบกระจกขึ้นมาค่ะเราจะเห็นเลยค่ะ เป็นผีที่ยังมีลมหายใจอยู่ นะ ทุกคนเป็นหมดค่ะไม่ต้องกลัวไปหมด เขินมากอยากขอถ่ายรูป แต่สถานที่ไม่ค่อยโอเค กลัวกำลังเครียด ไม่เป็นไรเธอเจอได้ถ่ายรูปได้ไม่มีปัญหาค่ะ ตัวจริงฉันสวยเหรอฉันก็ว่าคนมองฉันว่าตัวจริงแก่ไหม ในวัย66 67สักวันเราต้องมีจุดนั้นก็ ไปคิดอะไรเยอะแยะค่ะ ทีหลังใครเจอฉันไม่ต้องกลัวฉันนะฉันใจดี ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเขินเป็นคนใจดีเป็นคนมองโลกธรรมชาติที่สุดเลย อยู่ตรงไหนแล้วมีความสุขก็อยู่ตรงนั้นค่ะ จริงๆความสุขเนี่ยอย่าไปแข่งกับเขา ความสุขเนี่ยพอเราคิดว่าความสุขของคนนั้นเราอยากมีเราอยากทำเราอยากอะไรต่ออะไรแบบนั้นน่ะ มันคือการเริ่มต้นของการมีความทุกข์แล้วแค่เราไปอยาก เชื่อฉันนะเธอ บ้านเนี่ยหลังเล็กแค่เนี้ย มันอยู่ที่ บ้านหลังใหญ่หรือบ้านหลังเล็กก็ช่างมันมันอยู่ที่บ้านหลังไหนที่เราอยู่แล้วมันมีความสุขมากกว่า ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะจะกินตอน4 โมงเช้าค่ะวันนี้จะตำน้ำพริกปลาทูใส่ปลาร้ากินค่ะ กินกับไข่ต้มแล้วก็หอยหวานค่ะ แล้วก็ตำน้ำพริกปลาทูใส่ปลาร้าแล้วเอาพริกป่นใส่เข้าไปด้วย ย้อมคิ้วเมื่อวาน ไปย้อมคิ้วที่ทำมานานแล้วก็พี่ป้อมวินิตแหละแต่ว่าขดคิ้วมันงอกทุกเส้นก็เมื่อวานไปย้อมจะไปซาอุไง ทำคำสอนของแม่ทุกวันมีความสุขมากใช่ใช่หนู มันต้องมีความสุขตามแบบฉบับของตัวเอง หนูจำไว้เลยนะ อย่าไปเลียนแบบความสุขใคร เขาอยากนั่งรถคันใหญ่ อย่าไปอยากตามเขา เธอรู้ไหมว่าการมีกิเลสเนี่ย มันบั่นทอนชีวิต มันอยู่ให้ได้อย่างปัจจัยสี่ คือเครื่องที่อยู่เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคอาหารการกิน